ส่วนที่ดอยพระบาทจังหวัดลำปางนี่ก็เป็นอีกจุดเสี่ยงหนึ่งในการที่จะเกิดไฟป่าเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยการทำงานระหว่างชาวบ้านแล้วก็ภาครัฐในการที่จะเข้ามาดูแลป่าพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ซึ่งเป็นป่าชุมชน ก็ทำให้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานั้นไม่เกิดไฟป่าลุกลามครับ วันนี้คุณเกษมแซ่กือจะพาไปดูแนวทางของคนที่นี่กันครับ
ชาวบ้านต้นต้องตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าช่วยกันทำแนวกันไฟ รอบพื้นที่ป่าชุมชน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เพื่อป้องกันไฟป่าลามเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งการทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันป่าชุมชนของชาวบ้านต้นต้องและหมู่บ้านใกล้เคียง ทำกันมานานกว่า สิบ ปี ทำให้ที่ผ่านมายังไม่เกิดไฟป่าในพื้นที่แม้แต่ครั้งเดียว
ความร่วมมือของคณะกรรมการชาวบ้าน นะครับ ถึงฤดูกาลชาวบ้านเปิ้ลให้ความร่วมมือ อย่างเรามาทำแนวกันไฟอย่างเงี้ยบางทีเปิ้ลก็มี ข้าวของมาให้ ถึงว่าเปิ้ลบ่มีโอกาสเข้ามา คือคณะกรรมการทั้งหลายนี่นะครับ ก็ช่วยกัน และกับเปิ้ลก็เอามาบริจาคนะครับ อย่างอบตอย่างเทศบาลอะไรเนี่ยเทศบาลมันก็อยู่นอกเขตเนี่ยเปิ้ลก็ยังเอามาช่วยครับ คือมีการช่วยเหลือกันตลอดเวลาว่า วันนี้เราจะทำแนวกันไฟคนไหนไม่ได้ไปหรือว่าคนไหนไปอะไรเงี้ยคนไม่ได้ไปเปิ้ลก็จะเอาน้ำเอาอะไรมาฝากครับ บริการให้เรา
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน และการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำให้ป่าชุมชนบ้านต้นต้อง ยังเขียวขจี มีน้ำ และมีต้นไม้ขนาดใหญ่ เมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆ ที่ขณะนี้แห้งแล้ง ขณะเดียวกันชาวบ้านยังสามารถใช้ประโยชน์จากป่าที่ช่วยการอนุรักษ์ไว้ด้วย
เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่ ที่ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกเพียงแค่รักษาป่าเท่านั้นนะครับ ต้นไม้ต่างๆเขาก็จะงอกงามเขาก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเอง นะครับ ก็เห็นผลเชิงประจักษ์เยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมายหน่อยนะหรือถ้าไปเจอใครที่ไหน
ปัจจุบันนอกจากชาวบ้านจะดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ชุมชนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่แล้ว ยังขออนุญาตอุทยานแห่งชาติเขลางบรรพต ดูแลพื้นที่ในเขตอุทยานที่ติดกับดอยพระบาทเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ไร่ รวมทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ไร่ ซึ่งแต่ละปีชาวบ้านจะร่วมกับเจ้าหน้าที่ทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยง รวมถึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนป้องกันผู้ที่จะเข้าไปลักลอบเผาเพื่อล่าสัตว์และหาของป่าเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าเอาไว้ เกษมแซ่กือไทย พี บี เอส รายงาน